สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เฉลิมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะเดินทางไปไหนกันคะคุณข้าว
วันนี้เราจะไม่บอกนะคะว่าเราจะเดินทางไปไหนกัน
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะจะไปไหนกันอ่ะ
มาติดตามดูกับพวกเรากันนะคะ ว่าพวกเราจะไปที่ไหนกัน
ไปกันเลยค่ะ คุณต้นข้าวคะคุณพาฉันมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดหมายนะคะ เดี๋ยวถ้าเราจะไปเราต้องเดินต่อเข้าไปอีกงั้นเราไปเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หมายกันแล้ว
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพุทธเมืองสวรรค์แดนนรกณวัดแสนสุขบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ และเรานะคะก็จะส่งมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรอีก2คนที่รอเราอยู่ด้านในนะคะ เราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราก็อยู่ภายในวัดแล้วนะคะ วัดนี้นะคะ ชื่อเต็มว่าวัดแสนสุขวิสุทธิวรารามนะคะ หรือวัดแสนสุขนะคะ
วัดนี้นะคะเป็นวัดที่มีอายุมากกว่า 30 ปีด้วยกันนะคะ โดยวัดนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือแดนนรกกับเมืองสวรรค์นะคะ วัดนี้นะคะแต่ก่อนเดิมมีพระภิกษุเข้ามาจำพรรษาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นวังแสนสุขนะคะ แต่ว่าตอนนี้วัดนี้ก็มีสภาพที่ทรุดโทรมเพราะว่าเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ โดยวัดนี้นะคะ ส่วนคนที่เข้ามานะคะ ไม่เสียค่าเยี่ยมชมเลยนะคะ แล้วก็จะมีให้เราทำบุญด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ปล่อยเต่าให้อาหารปลานะคะ ตอนนี้เข้าไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่แดนนรกของวัดนี้แล้วนะคะ โดยจุดเด่นของแดนนรกนะคะ ก็คือเป็ดสองตัวนี้นี่เองนะคะ แล้วเป็ดสองตัวนี้นะคะ ขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นจุดเด่นของวัดนี้เลยด้วย ส่วนคนที่ทำ อะไรไม่ดีหรือว่าทำความชั่วมาจะเข้ามาอยู่ในแดนนี้หมดนะคะ อยากรู้ว่าข้างในเป็นไงเข้าไปเยี่ยมชมเลยค่ะ
วันนี้เรามาต่อกันที่เมืองสวรรค์นะคะ คนที่ทำดีก็จะได้ดีได้ขึ้นสวรรค์ เรามาชมกันดีกว่าค่ะ ว่าเมืองสวรรค์เป็นยังไง
แก ข้าว กลับมาใหม่ ไม่ได้บันทึก
โอ้ย
ใช่ไหมคะ ไม่เขาต้องพูด นี่เราถึงจุดเราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วนะคะ
เจ๊วะ
แล้วเจ๊ก็ถามว่าแล้วเราอยู่กันที่ไหนคะนี่อะไรอย่างนี้เออ
ดีเลย สวัสดีค่ะที่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาภายในวัดแล้วนะ
เราได้รับทราบจาก
แล้วนะ แล้วนะ วันนี้นะคะที่เราจะเดินไปชม เอ้ย วัดนี้นะคะ ชื่อว่าวัดแสนสุขสุทธิวรารามเราจากกันที่วัดแสนสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักประวัติวัดกันเลยนะ
วัดนี้นะคะเป็นวัดที่
ดังหน่อย
เอาไว้กูซ้อม